ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติ เดิมที มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้รับมอบไร่ธนฟาร์ม ที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเดิมเป็นไร่ของ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ มีพื้นที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ไร่ จัดตั้งเป็นสถานีฝึกนิสิตเกษตร ชื่อว่า สถานีฝึกนิสิตเกษตรสุวรรณวาจกกสิกิจ หรือไร่สุวรรณ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้จัดตั้งขึ้นเป็น ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติ โดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงเกษตร มูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปัจจุบัน ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติ ได้อยู่ภายใต้สังกัดสถาบันอินทรีจันทรสถิต วัตถุประสงค์ของศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติ หนึ่ง เพื่อดำเนินการวิจัยเกี่ยวกับข้าวโพด ข้าวฟ่าง และพืชอื่นๆที่เกี่ยวข้องในระบบการผลิตข้าวโพดและข้าวฟ่างแบบครบวงจร เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนและงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และนำผลการวิจัยไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่สังคม สอง เพื่อฝึกงานนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆ สาม เพื่อให้บริการวิชาการแก่สังคม โดยการถ่ายทอดเทคโนโลยีในทุกรูปแบบ เพื่อให้เข้าถึงผู้ใช้และให้เกิดประโยชน์สูงสุด สี่ เพื่อให้บริการงานวิจัยในทุกระดับ ให้มีการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด และ ห้า เพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์และท่อนพันธุ์คุณภาพดี เพื่อให้บริการแก่เกษตรกร บริษัทเอกชน และประชาชนทั่วไป การบริการแก่สมาชิกและชุมชนที่ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติได้จัดทำ การทำวิจัยและปรับปรุงพันธุ์ข้าวโพด การจัดทำโครงการรับซื้อผลผลิตคืน โดยให้เกษตรกรที่อยู่ห่างจากศูนย์วิจัยไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตรเข้าร่วม มีการวางแผนในการกำหนดระยะเวลาเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวผลผลิต รวมถึงรับซื้อผลผลิตทางการเกษตร การแปรรูปข้าวโพดเป็นผลิตภัณฑ์ อาทิ น้ำนมข้าวโพด ข้าวโพดกระป๋อง และไอศกรีมข้าวโพด การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของศูนย์วิจัย การจัดจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ เป็นศูนย์กระจายสินค้าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดอบรมและให้ความรู้แก่เกษตรกรในการเพาะปลูกข้าวโพด ปัจจุบันนี้ทางศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติ เป็นที่รู้จักในหมู่นักวิชาการข้าวโพดและข้าวฟ่างอย่างกว้างขวาง ทั้งในและต่างประเทศ ขอขอบคุณ ดอกเตอร์อุทุมพร ชัยวงศ์ นักวิชาการเกษตรชำนาญการ ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติ และคุณกิตติศักดิ์ ศรีชมพร ผู้จัดการร้านข้าวโพดหวานไร่สุวรรณ ที่ถ่ายทอดความรู้และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับ ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติ ไร่สุวรรณ ขอบคุณค่ะ